นักศึกษาวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนกันด้วยหัวข้อองค์ประกอบของการจัดการความรู้กันนะว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างนะมีหลาย ๆ อย่างที่เราได้เรียนไปแล้ว แล้วก็วันนี้เราจะเรียนต่อเนื่องเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มบทเรียนกันเลยค่ะ ภาพมาแล้วนะคะ องค์ประกอบของการจัดการความรู้ค่ะ เรา มีองค์ประกอบด้วยกันใหญ่ ๆ อยู่ สาม เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกคือทุกคนในองค์การนะคำว่าทุกคนในองค์การนี้เห็นว่าสังเกตไหมคะอาจารย์จะบอกว่ามีส่วนร่วมดังนั้น หมายถึงว่าทุกคนในองค์การต้องมีส่วนร่วมค่ะ วงที่สองค่ะเป็นเรื่องของกระบวนการเนี่ยเมื่อเรามีทุกคนร่วมแล้วก็ต้องมีกระบวนการในการจัดการความรู้ ซึ่งกระบวนการนี้จะมีด้วยกันเจ็ดขั้นตอน และสุดท้ายค่ะการที่จะทำให้การจัดการความรู้นั้น มันยิ่งประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ก็คือใช้เครื่องมือเทคโนโลยีเข้ามาช่วยดังนั้นการเลือกนะให้เครื่องมือที่เหมาะสมนะนั้นสามวงเมื่อมีการมารวมกันแล้ว เราจะเห็นตรงกลางค่ะ ที่เป็นไฮไลท์สำคัญคือคำว่า เค เอ็ม หรือ Knowledge Management นั่นเองนั่นคือการจัดการความรู้ของเรานั่นเองนะคะ มาดูกันต่อค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องแรกค่ะทุกคนในองค์การช่วยกันขับเคลื่อน เค เอ็ม นะคะ ทุกคนนี้เราจะมีบุคคลที่สำคัญในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เค เอ็ม จะมีอยู่หลายคนทีเดียวให้นักศึกษาดูไว้ก่อนนะคะ นักศึกษาสงสัยไว้ก่อนในคนต่างๆเหล่านี้มันจะอยู่ในโมเดลปะทูแต่นี้เรามาดูในวงก่อนนะคะ ในวงคือทุกคนที่มีส่วนร่วมจะต้องร่วมยังไง คือทุกคนต้องมีการเรียนรู้ มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ แล้วก็ทุกคนได้มีส่วนร่วมจึงทำให้เกิด คำที่เรียกว่าคนทีมค่ะ คราวนี้มาดู เจ็ด ขั้นตอนสำหรับกระบวนการจัดการความรู้กันค่ะ นะคะ เจ็ด ขั้นตอนจะมีอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบาย เจ็ด ขั้นตอนนี้ไปพร้อมกับ ตัวอย่างแล้วกันเนาะ สมมติอาจารย์สมมติว่าตัวอย่างของการจัดการความรู้ของสาขาการจัดการนะคะสาขาการจัดการคณะบริหารธุรกิจ มาดูซิว่าการที่เราจะจัดการความรู้ของสาขาวิชาการจัดการใน เจ็ด ขั้นตอนมันจะเริ่มกระบวนการที่ตรงไหนบ้าง ขั้นตอนแรกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการค้นหาหัวข้อความรู้ เรามาดูซิว่าการค้นหาหัวข้อความรู้มัน มีเรื่องของอะไร เขาบอกว่า เอ๊ะ ให้มาดูว่าเราจะทำอะไรนะ เราจะทำกันอย่างไรดีนะคะ เราต้องมีการกำหนดเป้าหมาย แล้วก็มีการคัดเลือกเครื่องมือนะ เครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆ หรือความรู้ดูซิว่ามันอยู่ที่ไหน เราจะทำแบบไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะต้องมาจากวิสัยทัศน์ แล้วก็พันธกิจนะ เป้าหมายขององค์การด้วยนะคะ จะยกตัวอย่างอย่างเช่น คณะบริหารธุรกิจ มีเป้าหมายให้แต่ละสาขาวิชามีแหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับสาขาวิชาไว้ ดังนั้นสิ่งที่จะทำก็คือสาขาวิชาต้องนำมา ทำนะก็คือหาวิธีการว่าจะทำอย่างไร เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายที่รับมานะแล้วก็จะได้รับอาจจะต้องใช้ความรู้อะไรบ้าง ใช้ในรูปแบบใด แล้วก็ข้อมูลนั้นที่เราจะหาเข้ามามันอยู่ที่ใครนะคะ ในขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สองเมื่อเราได้ เริ่มมาแล้วนะขั้นตอนสองคือการสร้างก็แสวงหาความรู้นะคะ เอ่อเป็นเรื่องของการที่เราจะสร้างความรู้ใหม่ดี หรือจะแสวงหาความรู้จากภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเราจะรักษาความรู้เก่านะเราเก่าที่เรามีอยู่ หรือเราจะกำจัดความรู้ที่ใช้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นเราต้องเลือกค่ะว่าเราจะ สร้างแบบไหน ถ้าในตัวอย่างที่อาจารย์บอกมาก็คืออาจารย์จะสร้างความรู้ใหม่ แล้วก็แสวงหาความรู้จากแหล่งข้างนอกเข้ามาช่วยด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้ข้อมูลมันมีเขาเรียกเป็นแหล่งที่เราสามารถจะ เค เอ็ม กันได้นะคะ ในขั้นตอนที่สามก็คือการจัดความรู้ ให้เป็นระบบเราได้ทุกอย่างมาแล้ว คราวนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดให้มันเป็นระบบได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นวิธีการจัดก็คือต้องเป็นการวางโครงสร้างความรู้ค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ แล้วเราสามารถเรียกใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ถูกต้องด้วยนะเพื่อเราจะเรียกใช้ในอนาคต ดังนั้นถ้าตามตัวอย่างอาจารย์ก็จะนำเข้าที่ประชุมค่ะ ในคณะกรรมการของหลักสูตร เอ เราจะทำกันแล้วนะ เราจะจัดการความรู้เราจะทำยังไง วางโครงสร้าง วางกำหนดตัวคนที่รับมอบหมายให้ชัดเจนนะคะ วางให้เป็นระบบเลยนะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือการประมวลและกลั่นกรองความรู้ ขั้นตอนนี้นะคะเป็นเรื่องของการปรับปรุงนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเอกสารทำให้มันเป็นมาตรฐาน ใช้ภาษาเดียวกันแล้วก็ปรับปรุงเนื้อหาสมบูรณ์ ถ้าใครเคยเรียนนะคำว่า พี ดี ซี เอ นะคะ Plan Do Check Act ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการที่เราตรวจสอบและหลังจากที่เรามีการวางแผน เรามีการดำเนินการเตรียมจัดเก็บทุกอย่าง ขั้นนี้เป็นการตรวจสอบแล้วว่าข้อมูลทุกอย่างมันสมบูรณ์ไหมเพื่อที่จะนำไปสู่นะความสมบูรณ์ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่ห้าคือการเข้าถึงความรู้ค่ะ การเข้าถึงความรู้ตรงนี้สำคัญนะคะเพราะว่าเป็นการทำยังไงให้ผู้ใช้ในเมื่อเราสร้างองค์ความรู้มาแล้วก็ต้องอยากให้คนเข้ามาใช้งานจะทำอย่างไรให้ผู้ใช้ความรู้นั้นเข้ามาถึงความรู้ของเราได้ง่ายที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดนะอาจจะใช้โดยการใช้ระบบของเทคโนโลยีสารสนเทศหรือระบบของประชาสัมพันธ์เว็บบอร์ดต่างๆแต่ที่ของสาขาที่อาจารย์กำหนดขึ้นมานะคะก็คือการสร้างช่องทางที่คนเข้าถึงได้อย่างเช่นที่ง่ายสุดก็คือจะเป็นเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ของสาขาวิชาซึ่งมันจะมีสามารถที่จะเก็บข้อมูลต่างๆได้นะแล้วก็มีความทันสมัยแล้วก็มีการกำหนดตัวบุคคลให้ทำข้อมูลให้เกิดความทันยุคทันสมัยค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ เกือบสุดท้ายค่ะ ก็คือขั้นตอนที่หก ขั้นตอนของการแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้นะ ขั้นตอนนี้นะเป็นถึงขั้นตอนของการเมื่อมีความรู้แล้วนะคะ เราก็นำมาแบ่งปันกันค่ะ แลกเปลี่ยนกัน ซึ่งจากที่เราเคยเรียนกันมานะคะ ความรู้เราจะมีอยู่ สอง ลักษณะเนาะ ก็คือ explicit นะ knowledge กับ tacit knowledge นะคะดังนั้นทำอย่างไรที่จะให้ความรู้นี้นะคะแลกเปลี่ยนกันก็คือก็มีเรื่องของฐานข้อมูลความรู้ต่างๆ เอกสารนี่นะไปแลกเปลี่ยนกัน หรือถ้าจะเป็นแบบ tacit ก็คือการสร้างทีมงาน การตั้งกลุ่มขึ้นมา หรือการทำให้เป็นนะคะชุมชนแห่งการเรียนรู้นะหรือมีเวทีให้เขานะเมื่อมีความรู้คนจะต้องมีเวทีให้เขาอย่างเช่น สมมุติว่าเราเป็นสมมุติว่าเราเป็นฝ่ายบุคคลคนไปอบรมมาทำไงที่ความรู้นั้นจะถึงคนอื่นด้วยก็ต้องมีเวทีให้เขาได้นะเอาความรู้นั้นออกมาถ่ายทอดนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะก็คือขั้นตอนของการเรียนรู้ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่เจ็ดค่ะ การเรียนรู้เป็นเรื่องของนะการที่นะทำยังไงที่จะให้คนนะเข้ามาเรียนรู้ข้อมูลเราตลอดเวลาไม่ใช่พอเราเอาความรู้ไปแขวนไว้แล้วก็ไม่มีใครมาเรียนรู้นะคะดังนั้นมันไม่เกิดนะการจัดการที่สมบูรณ์นั้นสิ่งที่เราควรจะตั้งเป้าหมายและเป็นการจูงใจเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ก็คือเราอาจจะตั้งตัวชี้วัดค่ะว่าเออถ้าสมมุติเราเอาความรู้ต่างๆนี้ขึ้นแล้วนะต้องมีคนเข้ามาเข้าดูดังนั้นเราก็จะเป็นแรงกระตุ้นค่ะในการที่เราจะให้คนเข้ามาดูอาจจะเอาไปเอ่อเขาเรียกเอาไปให้ตามสื่อต่างๆนะมีการกระตุ้นเตือนในหลายช่องทาง แล้วสิ่งที่จะทำให้การจัดการความรู้ของเราประสบความสำเร็จก็คือการที่คนสามารถนำความรู้ของเราไปใช้ต่อหมุนเวียนต่อเนื่องกันได้ค่ะ อ่าอันนี้ก็ถึง นะคะ เรียบร้อยแล้วนะเจ็ดกระบวนการเจ็ดขั้นตอนของการจัดการความรู้ค่ะถ้ามีคำถามอะไรนะสามารถถามเข้ามาที่ ไลน์กลุ่มก็ได้นะคะหรือ ไลน์ส่วนตัวอาจารย์ก็ได้หรือที่ Google Classroom ที่เราใช้เรียนกันอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ